ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิปนี้เพื่อการศึกษาเนาะ นะครับ คลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นคลิปที่ ผมได้ของเรียกว่าหายากนิดนึง แต่ถามว่าบางคนก็เห็นพิมพ์แล้วว่าเอ้ย มันก็เป็นพิมพ์ที่มันก็ไม่ได้หายากจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็ ในบรรดาลูกศิษย์นะครับ หรือที่เรารู้จักกันนะครับ ก็เป็นพิมพ์ พระเจ้าในวิหารฐานพระทิพย์ แล้วก็อรหันต์สุคโตข้างดอกจัน นะครับ ต้องไล่เรียงงี้ก่อนว่าโดยปกติจะมีอยู่3พิมพ์ก็คือจัมโบ้ ใหญ่ เล็กนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับที่เอามาทำคลิปนะครับ เพราะว่าผมได้พิมพ์จัมโบ้มานะครับ พิมพ์จัมโบ้ก็คือ เรียกว่าใหญ่ที่สุดแล้วล่ะนะครับ ฐานก็ประมาณ5เซน อันนี้สูงก็ประมาณ5เซนครึ่งถึง6เซน นะครับก็เรียกว่าพิมพ์จัมโบ้แล้วกันก็คือใหญ่นะครับผมลองเทียบกับฝ่ามือให้ดู นะครับ เนี่ยประมาณ4นิ้วผมเนี่ย4นิ้วผมเรียกว่าพิมพ์จัมโบ้ นะครับ ขนาดใหญ่ ก็เรียกได้ว่า พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก เราก็จะเจอกันบ่อยนะครับ เจอกันบ่อย ไม่ว่าจะเป็นสนาม Facebook นะครับ หรือคนที่เก็บสะสมเนี่ยก็จะเจอกันบ่อย พิมพ์นี้นะครับ ก็คือมันเป็นจัมโบ้ขนาดใหญ่ก็เรียกว่า แล้วพบเจอกันน้อยแล้วกันนะครับ พบเจอกันน้อย ผมก็เลยเอามาทำคลิปนะครับ ได้มีโอกาสได้เช่าจาก ผู้ใหญ่นะครับ ก็60ท่านก็70ปีแล้วล่ะ ก็เป็นนักสะสมรุ่นเก่านะครับ ก็ขอแบ่งปัน นะครับ จากท่านมานะครับ เพื่อการศึกษานะครับ เนื้อนี้เนี่ยพิมพ์นี้เนี่ยที่ผมมีอยู่ก็จะเป็น เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะมาไล่เรียงดูว่า จะดูพระยังไงบ้างนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าก็มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ถึงแม้คลิปผมเนี่ยจะเป็นคลิปที่ ไม่ได้มีภาพ CG อะไรสวยๆนะครับ ก็จะเป็น คลิปที่ให้แนวคิดซะมากกว่า แล้วก็แบ่งปันความรู้ที่ผมพอมี นะครับ ที่ผมพอมี แล้วก็พระที่พอมีนะครับ แบ่งปัน เป็นความรู้ไว้ แล้วก็บางพิมพ์หายาก แล้วก็เอามาทำคลิปไว้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ มีคอมเมนต์ทั้งดีและไม่ดีเข้ามาก็ขอบคุณนะครับ ไม่ดีก็ขอบคุณเช่นกัน ก็รับฟังหมดนะครับ แล้วก็คำวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่ เขาเรียกอะไรด้านกำลังใจก็เยอะนะครับแล้วก็มีประเภทแบบมา ตักเตือนผมว่าอย่าเล่นเลยหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระปั่นนะครับเป็นพระ ทุกวันนี้เขาก็ยังพิมพ์มาเรื่อยๆนะครับ 2-3 วันเขาก็เข้ามาพิมพ์ทีนะครับขี้เกียจเอ่ยชื่อ นะครับเขาก็มันก็ดูเหมือนหวังดีเนาะอย่าไปเล่นเลย พระสร้างเป็นล้านองค์ พระเขาปั่น ก็แล้วแต่ในหัวคุณก็คิดได้แค่นั้นเนาะ ก็คิดแค่เรื่องมุมเรื่องเงินคุณไม่คิดว่าคนที่เขาทำคลิปเนี่ยอย่างผม ก็ศรัทธาท่านนะผมก็บอกแล้วผมศรัทธาท่านแล้วก็ จริงๆก็นั่งขายอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องมานั่งทำคลิปหรอก เนาะมานั่งทำคลิปให้คนวิพากษ์วิจารณ์ บางครั้งก็โอ้ยรู้เนาะรู้แค่นี้เองเหรอมาทำ เนี่ยมันก็มี ใช่ไหมคำถามผมว่าถ้าเอาแค่ขายอย่างเดียวผมก็ขายในหน้า Facebook ผมก็พอแล้วก็ได้ตังค์แล้วได้ตังค์กินข้าวแล้วก็จบ ไม่ต้องมานั่ง ให้คุณมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวผมก็ไม่เท่าไหร่นะผมก็ไม่ได้ซีเรียสวิจารณ์พระเก๊ก็ยังได้นะ แล้วก็มานั่งคุยกันว่าไอ้พระเก๊ถ้าที่คุณว่าแท้แท้ยังไงไอ้ผมของผมเก๊มันเก๊ยังไง แต่คุณเล่นวิพากษ์วิจารณ์ครูบาอาจารย์ผมบางครั้งก็ ขี้เกียจไปนั่นนะ แต่ผมก็อยากบอกว่า อย่าให้เลยกว่านี้แล้วกันนะครับอย่าวิพากษ์วิจารณ์ครูบาอาจารย์ผม ให้มากกว่านี้แล้วกันนะครับพระจะเป็นสร้างเป็นล้านองค์ก็ไม่ได้ทำให้ครอบครัวคุณบรรลัยวายวอด นะครับหรือหลวงพ่อก็ไม่ได้เผาบ้านคุณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็คิดเอาแล้วกันไอ้พระปั่นน่ะมันมีปั่นทุกเกจิแหละทั้งเก่าและใหม่ ไม่ปั่นแล้วมันจะขึ้นเหรอ ถูกไหมแต่ โลกอ่ะมันมีหลายด้านไม่ใช่โลกมันมีแค่คุณ ในหัวของคุณก็มีแค่พระปั่นแค่พระเงิน คนที่เขาเก็บศรัทธานะครับผมบอกคุณให้นะว่าเขาก็เก็บด้วยศรัทธาในตัวหลวงพ่อก็มี ไม่ว่าจะกี่บาทถ้าเขาก็มีกำลังซื้อถึงแม้จะเขาจะปั่นเอาแน่นอนล่ะผมเพราะกลัวก็มีคนที่เข้ามาปั่น แต่ถ้าเขาศรัทธาเขามีกำลังที่จะซื้ออ่ะพระองค์นี้1,000เขามีตังค์1,000เขาศรัทธา เขาก็จะซื้อไว้เพื่อครูบาอาจารย์เขา เขามี100,000คนนั้นขาย100,000เขาก็ซื้อแต่บางคนอ่ะพิมพ์เดียวกันแต่คนเดียวคนละคน อีกคนมาบอกโอ้ยแสนแพงแค่นี้ร้อยก็พอมันก็ไม่ได้ผิดบาปอะไรเพราะว่าคนเรามันมองเห็นวัตถุแล้วตีค่าวัตถุไม่เหมือนกัน อย่าคิดแต่ตัวเองนะครับแล้วก็เที่ยววิพากษ์วิจารณ์นะครูบาอาจารย์ ผมก็บอกเสมอพ่อกวยสร้างพระเยอะเนี่ย ท่านเมตตา ศิษย์คนนะจะมานั่งลำบากมานั่งทำพระสมัยก่อนไม่ได้ทำง่ายๆเพราะคุณ มันไม่ได้ทำง่ายๆไม่ใช่ยุคของหลวงพ่อที่ทันท่านโดยส่วนใหญ่นะพระเป็นพระผงหรือพระเนื้อดินเนี่ย ยกตัวอย่างพระเนื้อดินเนี่ย นะครับ ท่านเนี่ยไม่ได้เอาเนื้อว่าเอาดินแล้วก็มากดเล่นๆนะกดแล้วก็แจก หรือคุณคิดว่าหลวงพ่อทำขายบอกได้เลยหลวงพ่อก็ไม่ได้ทำขาย ไม่ได้มานั่งกำหนดเอ้ยพิมพ์นี้ ต้องจ่ายกู100 พิมพ์นี้ต้องจ่ายกู1,000แล้วมึงเอาไปไม่ใช่ หลวงพ่อก็ไม่เคยเรียอะไรใครก็แจกไปขอต้องให้ หลวงพ่อไม่เคยให้พระกับคนที่ไม่ขอ ขอเท่านั้นถึงจะได้เพราะอะไร เพราะคนที่มาขอนั่นมันคือคนที่เขาเดือดร้อนแล้วเขาก็อยาก มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อติดตัวเอาไปใช้เพื่อเกิดสิ่งดีๆ หลวงพ่อไม่ให้อะใครไม่ขอก็ไม่ให้ไม่เคยไปยัดเยียดใคร และไม่เคยประกาศหน้าวัดเขียนโบชัวติดหน้ากุฏิว่าองค์นี้5 บาทองค์นี้100องค์นู้นหมื่นองค์นู้นพัน ไม่เคย เพราะฉะนั้นนะคุณผมก็เตือนคุณไว้ว่า อย่าเที่ยวพูดอะไรซีซัวถ้าคุณไม่รู้จักหลวงพ่อดีพอ จะเป็นสร้างเป็นล้านองค์ก็ไม่ได้หนักหัวอะไรคุณ มันทำให้คุณล่มจมหรือเปล่าก็เปล่า อ่ะแค่นี้นะ สำหรับคนที่เข้ามาเม้นผมทุกวันเตือนผมทุกวันว่าอย่าเล่นหลวงพ่อกวยเป็นพระปั่น พระสร้างเป็นล้านองค์กะโหลกกะลา ทุกคนเขาไม่ได้จิตใจต่ำตมเหมือนคุณนะครับอ่ะโอเค ฟังเรื่องเขาพอละอ่ะมาดูเรื่องพระองค์นี้กันนะครับก็เป็นพระ สมเด็จอรหันต์นะครับสุขโตข้างดอกจัน ปีที่สร้างเนี่ยเริ่มต้นๆตั้งประมาณปี05นะครับปี05เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไล่ไปหลายปีนะครับเพราะว่าหลวงพ่อทำเนี่ยก็ทำเรื่อยๆ ท่านชอบพิมพ์ไหนก็ทำไปเรื่อยๆนะครับมีมากมายหลายพิมพ์มีมากมายหลายเนื้อ นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจออ่ะก็เป็นผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็องค์นี้เนี่ยเขาทารัก นะครับรักษาผิวไว้ แล้วก็ หลวงพ่อก็เมตตาจารย์ไว้ก็เรียกว่าทั้งพิมพ์จัมโบ้ก็หายากนะครับแล้วก็เรียกว่าได้ลายมือ ของหลวงพ่อนะครับลายมือของหลวงพ่อถือว่าเป็นของมีค่ามากนะครับเพราะถึงให้เรามีพระเนี่ยเราก็ไม่สามารถปลุกหลวงพ่อมาจารได้อีกนะครับ อ่ะมาดูกัน พุทธศิลป์เนี่ยก็คือเป็นพระที่นะครับเป็นพระประธานนะครับพิมพ์พระประธาน แต่ก่อนก็เรียกเป็นหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านศรัทธาหลวงพ่อโตเป็นอย่างมากนะครับท่านก็เอามาเป็น เรียกว่าเป็นต้นแบบในการทำพระสมเด็จในยุคแรกๆนะครับฐานผ้าทิพย์ อันนี้เราจะเห็นบ่อย นะครับท่านทำ พิมพ์อย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเป็นปกโพก็มีนะครับเป็นปกโพก็มี เรามาดูกันทีนี้เนี่ยผมจะให้แง่คิดเสมอว่า พระเนี่ยถ้าเราต้องการดูเป็นหลัก3ประการนะครับที่เราควร คิดเสมอนะครับก็คือเนื้อหา ความเก่าและก็วิธีการสร้าง ถามว่าทำไมเราต้องรู้จักวิธีการสร้าง เพราะว่า ถ้าเราเข้าใจวิธีการสร้างพระแท้เราก็เข้าใจวิธีการสร้างพระเก๊เช่นกัน ทีนี้เรื่องวิธีการสร้างเนี่ยนะครับในยุคแรกๆนะครับมันก็จะเป็นบล็อกหน้าเดียวไอ้บล็อกหน้าเดียวเนี่ยคุณหาได้ จากที่วัดนะครับที่วัด จะมี แล้วก็เป็นบล็อกบังคับอะไรก็มีนะครับ เป็นการบล็อกหน้าเดียวแล้วก็ปั๊มแล้วมาแล้วก็ตัดก็มี เป็นเชิงบังคับบล็อกง่ายๆสมัยก่อนก็มี นะครับ พิมพ์นี้เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าท่าน <coughs> จะค่อนข้างตื้นสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือ แต่คมชัดนะครับเราก็จะเห็น ไม่เรียกไม่คมเหมือนพระยุคประมาณ20อะไรเงี้ย15ถึง20เนี่ยเราจะเห็นพุทธศิลป์ เส้นขอบฐานจะคมชัดกว่านี้นะครับปี0กว่าก็จะ ชัดประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็เราเห็นมีมิติ นะครับ ก็เห็นมีมิติของ องค์พระและก็ฐานผ้าทิพย์ก็พอมีรายละเอียดอยู่ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับพิมพ์นี้เนี่ยตามประวัติวัดนะครับพิมพ์นี้เนี่ยที่ทำครั้งแรกๆเนี่ย ที่มีลงในหนังสือก็คือหลวงพ่อกวยเนี่ยจะเอาเศษสมเด็จ บางขุนพรหมกับวัดระฆังที่มันแตกๆนะมันจะเป็นองค์ที่หักแล้วนะครับท่านได้มานะครับเพราะว่าแน่นอนท่านเป็นศิษย์สายวัดระฆัง ศิษย์หลวงปู่นาคนะครับเพราะฉะนั้นทั้งแบบพิมพ์พุทธศิลป์ มวลสารวิธีการสร้างเรียกว่าถอดแบบสายวัดระฆังมาและท่านก็ได้มวลสาร พระพิมพ์นี้ก็ได้มวลสาร ของสมเด็จโต ก็คือของวัดระฆังแล้วก็บางขุนพรหมมา ผสมท่านก็มาตำนะครับแล้วก็ผสมนะครับเรียกได้ว่าเราก็ได้มวลสารของสมเด็จโตมาด้วยนะครับเนี่ยก็แน่นอนถ้าหลวงพ่อกวยนำมาเนี่ยก็ว่าแท้แน่นอนนะครับเลยไม่ต้องสืบเลย เรียกได้ว่าถ้าเรามีมวลสารแม้แต่นิดเดียวของสมเด็จโตแล้วก็ชีวิตไม่ตกต่ำแน่นอนชีวิตดีแน่นอนนะครับพุทธคุณดีแน่นอนและยิ่งเป็น หลวงพ่อกวยก็เสกนะครับเสกมวลสารของท่านด้วยอีกนะครับผสมลงไปเป็นพิมพ์ของท่านเองเรียกได้ว่าดี 2-3 เท่าเลย นะครับอันนี้พูดถึงเรื่องพุทธคุณนะ ต่อไปเรื่องของ ความเก่า เนื้อหาก็คือเนื้อผงพุทธคุณดูเนื้อผงพุทธคุณประมาณปี0กว่าของท่าน นะครับ เลยเรียกว่าแห้งสนิทนะครับ สีก็แห้ง นะครับ ดูส่วนที่เปิดดูนี่ด้านหลังนะครับ ปี0กว่า ทีนี้เนี่ยองค์นี้คือองค์นี้ดีอย่างคือเจ้าของเขา ทา <coughs> รักไว้ ข้อดีเราก็จะเห็นความเขาเรียกสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อรักมันเปลี่ยนแปลงผ่านกาลเวลาอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็คือประมาณ60ปี60ปีเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างเช่น คุณดูพื้นที่ต่ำนะครับ พื้นที่ต่ำเนี่ยมันก็จะแห้ง แตกระแหง มีการหลุดร่อนไปบ้าง นะครับ การแตกของมันจะเป็นลักษณะที่เรียกเป็นธรรมชาติเนาะมันไม่มีเขาเรียกไม่มี รูปแบบตายตัวนะครับพื้นที่ผิวพื้นที่ต่ำก็ แห้งนะครับ แต่ถามว่าทำไมส่วนหน้าอกมีอาการเขาเรียกมีรอยมีการ ออกจะฉ่ำน้ำมันนะครับเพราะว่าผมพูดเสมอว่า เวลาพระผ่านกาลเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ตัวประสานแล้วแต่นะครับ เมื่อผ่านกาลเวลามันก็จะระเหยขึ้นมานะครับตามผิวและระเหยในส่วนที่สูงที่สุด นะครับดูคุณดูตัวอักษรนะครับเห็นไหมครับมีลักษณะฉ่ำของน้ำตัวประสาน แต่ผิวข้างล่าง นะครับผิวข้างล่างเป็นไงครับแห้ง แห้งแห้งเลยล่ะครับ เนี่ยก็คือพระผ่านกาลเวลาผ่าน ความร้อนความชื้นมาดูบนเส้นซุ้มเส้นซุ้มมันอยู่ที่สูงใช่ไหมครับ ก็มีการฉ่ำนวลของตัวประสานขึ้นมา เห็นไหมครับตลอดทั้งซุ้มเลยเนี่ยครับตลอดทั้งซุ้ม นะครับตลอดทั้งซุ้ม แต่พอส่วนพื้นที่ต่ำเป็นไงครับแห้ง ทุกสิ่งอย่างมันก็คือตามกลไกนะครับตามธรรมชาติ ผมจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ชี้ตำหนิพระนะครับเพราะผมก็ย้ำกับทุกคนเสมอว่าผมก็ไม่ได้อยู่กับหลวงพ่อนะครับเวลากดพระเพราะฉะนั้นผมไม่เห็นพิมพ์ แต่การศึกษาทำไมเราศึกษาได้เหมือนกัน นักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีทั่วโลกนะครับเขาใช้เกณฑ์การสร้างวัตถุ ซึ่งเขาก็ดูเทคโนโลยีในสมัยนั้นนะครับในแต่ละชนชาติเนี่ยเขาก็สืบได้ว่าใช้เครื่องมืออะไร พอเครื่องมืออะไรแล้วเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยพอมันผ่านกาลเวลาแล้วมันจะเกิด ความเก่าแบบไหนเก่าแค่ไหนนะครับ ตำหนิไม่ได้บ่งบอกเลยว่าพระมันจะเก่า เพราะอะไรคุณลองนึกดูว่า ความเก่าที่คุณรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเก่ามันต้องดูตำหนิไหมครับอ๋อมีตำหนิตรงชายเสื้อ แบบนี้แบบนี้แล้วมันต้องแท้ จริงไหม ไม่ใช่ ความเก่ามันก็ดูง่ายๆมันเป็นหลักการที่เราเรียกว่าสากล ไม่ว่าจะฝรั่ง ชนชาติไหนก็แล้วแต่เขาก็รู้จักความเก่าหมดโดยที่ไม่ต้องมานั่งชี้ตำหนินะครับ พอเป็นพระเครื่อง เราก็เลย เรียกว่างงไปกันหมด อ่ะมาดูธรรมชาติกันต่อเห็นไหมครับพื้นที่ต่ำก็แห้ง นะครับส่วนที่สูงไม่ว่าจะเป็นแขนหน้าอก ใบหน้า นะครับ น้ำมันมันหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเห่อขึ้นมามันก็จะระเหยในส่วนที่สูง สังเกตไหมครับ ตรงนี้มันแห้งนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังมีจาน นะครับหลวงพ่อเมตตาจานไว้เรียกได้ว่าโคตรดี นะครับก็ดูธรรมชาตินะกันก็จดจำธรรมชาติความเก่าในระดับ60 ปีพระเนื้อนี้มันก็เก่าอยู่ประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับ3อย่างนะครับอย่าลืม วิธีการสร้าง นะครับ พยายามสืบค้นนะครับว่าวิธีการสร้างเนี่ยสร้างยังไง นะครับแล้วก็เนื้อหา ของพุทธคุณท่านก็เรียกได้ พระพ่อกวยแปลกอย่าง ผงท่าน ไม่ซ้ำใครมันมีเอกลักษณ์ คำว่าเอกลักษณ์ก็คือมองปุ๊บก็รู้ว่าเป็นของท่านท่านจะมีค่อนข้างแปลกแตกแยกกับคนอื่น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสร้างนะครับวิธีการสร้างของหลวงพ่อนะครับผมก็จะ แยกไว้3รูปแบบ ของท่านก็คือ พิมพ์ของท่านเอง ถอดพิมพ์คนอื่นไม่ว่าจะเป็นพระเกจิท่านอื่นหรือพระกรุพระเก่า อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านชอบนะครับท่านก็เอามาถอดหมด แล้วก็ท่านถอดจากพิมพ์ของท่านเองอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระของหลวงพ่อจะเป็นแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆ นะครับแล้วก็ แต่ผมจะบอกงี้ว่า บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้จักหรอกเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อนะครับพยายามศึกษาเรื่องเนื้อหาของท่านด้วยว่าท่าน เนื้อหาของท่านเนี่ย เป็นยังไงนะครับท่านสร้างแล้วมีเขาเรียกอะไรล่ะคุณก็เปรียบเทียบ พระในบ้านนะครับคุณก็เอาพระในบ้านมาเปรียบเทียบได้ แล้วคุณก็ลองเอาของท่านเนี่ยไปเปรียบเทียบอ่ะปีเดียวกันสมมติปี05คุณก็ มีพระเก่าถึงไหมของปี05ถ้าไม่มีก็ลองค้นคว้าหาดูนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นนะครับไม่ใช่เรื่องยากเย็น แต่ก็ต้องศึกษาก่อนที่จะ เช่าหาหรือสะสมนะครับ ก็อันนี้ท้ายคลิปแล้วนะครับก็หวังว่า วิธีการของผมก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับของผมเป็นแนวทางนะผมบอกเสมอว่าการที่เราจะสะสมพระหรือซื้อพระหรือซื้อขายพระเนี่ยมันก็ต้องดูพระเป็น นะครับไม่ใช่ต้องพึ่งใบเซอร์เขา เพราะการพึ่งใบเซอร์มันเป็นปัญหาสมมติสำนักกอไก่ นะครับ อีก5ปีสำนักกอไก่ไม่อยู่ ไอ้สำนักขอไข่คอควายงองูอ่ะเขาก็ไม่รับไอ้กอไก่ เพราะว่าไอ้คำว่าแท้สากลไม่มีอยู่จริงหรอกครับมันมีแท้สำนักของสำนักนี้ก็ขายคืนสำนักนี้ได้เท่านั้น นะครับหรือกลุ่มเดียวกันเท่านั้น นะครับอ่ะก็คงเข้าใจนะว่าการที่เราจะสะสมพระ ได้ตัวเราเองมันก็คือ ก็ต้องดูเป็นด้วยตัวเราเองนะครับใบเซอร์ช่วยไม่ได้ตำหนิพระช่วยไม่ได้ หน้าตาคนขายก็ช่วยไม่ได้ นะครับคนขายรวยก็ไม่เกี่ยวว่าพระองค์นั้นจะแท้เสมอไปนะครับบางคนเข้าใจว่าโอ้คนนี้โปรไฟล์ดี รวยพระทุกองค์ต้องแท้ ไม่เกี่ยว นะครับอ่ะก็ฝากไว้ท้ายคลิปแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงท้ายคลิป ขอบคุณที่ดูคลิปผมเสมอนะครับไม่ว่า ภาพผมจะไม่มีภาพอะไรให้ที่มันสวยงามนะครับหรือตื่นเต้นนะครับมันก็มีแค่แนวคิดที่มาแบ่งปันกันเท่านั้น แล้วก็ ขอให้ทุกคนศึกษาก่อนสะสมนะครับดูพระให้เป็นก่อนที่จะเช่าซื้อ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆโชคดีนะครับ ผมชัชเมืองจันท์